You ask, I answer. Oh yeah. ถามมาก็ตอบไป
ถามมาก็ต่อไปวันนี้คุณเจียถามมาแว่ว่า จะพูดว่าไงถ้าจะบอกว่าไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่แล้ว ถ้าเกิดเป็นต่อหน้าหรืออะไรเงี้ยพูดได้สองแบบ คือจะใช้คำที่แบบคำว่าคำ <coughs> ที่แปลว่าเจอก็จะมีสองคำที่ที่ใช้ได้คือคำว่า meet กับ see นะฮะ meet กับ see ที่ใช้ได้นะครับ แต่จะใช้ยังไงในรูปแบบประโยคใช้แบบนี้ครับ How long we haven't met haven't met ใช้ uh, perfect tense How long we haven't met เฮ้ยเราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย หรืออีกหนึ่งแบบก็คือ How long we haven't seen each other How long we haven't seen each other ช้าๆนะขี้เกียจจดไงไม่รู้อะให้จดไหมเขียนปะ How long we have not meet uh have haven't met met meet met met ช่องที่สามเพราะมันคือ perfect tense โอเค จดก็จดครับ How long เอาพูดแบบธรรมชาติเนาะเราแบบย่อแบบไม่ต้องพูดเต็มมาก คือ we haven't we haven't met เอาแบบที่สองด้วยเลยก็ได้นะ หรือแบบที่สองก็ได้ How long we we haven't seen each other each other each other อ่า มีสองแบบที่พูดได้นะครับ คือแบบนี้ Hey Darren you were late again Okay how long we haven't met นะอ่าโอเค How long we haven't met แบบที่หนึ่งนะครับ ใช้คำว่า meet ถ้าแบบที่สองจะใช้คำว่า see ก็คือว่า how long we haven't seen each other how long we haven't seen each other คืออันที่สองมันจะเน้นที่แบบว่า see คือไม่ได้เห็นแบบด้วยกันอะบอกไม่ถูกไม่จะแปลเป็นไทยไง แต่น่าจะเข้าใจเนาะ seen each other อะไรเงี้ย โอเคปะอืม ให้เวลาสามวินาทีในการจดนะฮะ เออ ไม่ต้องจดก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังอีกทีนึง ก็ได้อยู่ดีเนาะ How long we haven't met หรือว่า How long we haven't seen each other แล้วก็เมื่อกี้อามานบอกว่า long อะไรนะ how long time long time no see ไม่ใช่ how นะครับ แค่บอกว่า long time no see หรืออีกแบบนึงก็อาจจะบอก ไม่ใช่อีกแบบนึง เป็นการทักทายกับคนที่เราไม่ได้เจอกันตั้งนาน Darren I'll come back to you yeah <clears throat> after few after in a few อ่าใช่ใช่ long no see ไม่ใช่ seen long time no see long time no see อันนี้เป็นสำนวนนะ ไม่ใช่ seen ครับ ช่องหนึ่งช่องหนึ่ง long time no see Long time no see. Long time no see. Hey, how are you? How have you been? Long time no see. ไม่เจอกันตั้งนานแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เป็นไงบ้างเนี่ย ฮะ อะไรอย่างเงี้ย อ่า Long time no see ใช่ครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่ คือมันไม่ใช่คำถามแค่บอกว่า เฮ้ย ไม่เจอตั้งนานแล้วอะเออ อะไรเงี้ย เป็นประโยคบอกเล่าอะนะ อืม โอเค มีประเด็นต่อเนื่องอะไรไหมเอ่อ ประมาณนั้นแหละเนาะ เออ น่าจะเคลียร์นะครับ ถ้าเกิดว่าน่าจะเคลียร์ตรงนี้ เดี๋ยวต้องปิดช่วงนี้ก่อนนะครับ นี่คือช่วงของ you ask I answer นะฮะ Alright ไหนแล้ววะ Alright แต่หา jingle ไม่เจอ โอเค yeah.
You ask, I answer. Oh yeah. ถามมา ก็ตอบไป